ของปริมาณสารคลอรีนนะคะ โดยเราจะควบคุมปริมาณสารคลอรีนเนี่ยให้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม เราจะทดสอบโดยการใช้เครื่องวัดปริมาณคลอรีนนะคะ ทุกๆ สอง ชั่วโมงโดย คิว ซี เช่นกันนะคะ เมื่อมีการผิดพลาดนะคะ เราจะแก้ไขโดยการแจ้งพนักงานที่เกี่ยวข้องให้เพิ่มหรือลดปริมาณคลอรีนให้ได้ตามที่กำหนดนะคะ การลง chiller นะคะ เราก็จะควบคุมปริมาณคลอรีนเช่นกัน โดยปริมาณคลอรีนอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า พี พี เอ็ม นะคะ การตรวจติดตามเราก็จะใช้เครื่องวัดปริมาณคลอรีนโดยสุ่มตรวจทุกๆ สอง ชั่วโมงโดย คิว ซี เช่นกันค่ะ วิธีการแก้ไขก็จะแจ้งพนักงานให้เพิ่มหรือว่าลดปริมาณคลอรีนให้อยู่ในช่วงที่กำหนดนะคะ แล้วก็อุณหภูมิน้ำที่ใช้ในในการ chiller นะคะ เราก็จะวัดอุณหภูมิโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดทุกๆ สอง ชั่วโมงนะคะ ถ้าวิธีการแก้ไขนะคะ เราก็จะโฮไก่ในช่วงที่มีค่าวิกฤต แล้วก็นำไก่กลับมา chill ใหม่ กลับเข้า chiller ใหม่นะคะ การตัดแต่งตามสเปค ค่าวิกฤตของเราก็คือจะพวกเศษโลหะจากปลายมีดที่จะหลุดลงไปในไก่ในขั้นตอนการตัดแต่งนะคะ เราจะการตรวจติดตามนะคะ เราก็จะตรวจติดตามโดยใช้เครื่อง เอ็ม ดี นะคะ ในการตรวจเศษโลหะจากปลายมีดที่หลุดเข้าไปนะคะ เราจะตรวจสอบในทุกๆล็อตของการผลิต โดย คิว ซี เช่นกันนะคะ ถ้าสินค้าเรามีเศษโลหะไป เราก็จะกักสินค้าชิ้นนั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการตรวจสอบใหม่อีกครั้งค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอนี้ค่ะ